คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มีคนดูบอกมาแนะนำมานะครับ ว่าช่วงนี้เกมนี้ผมได้มาอะไรสักอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าบอกว่าอะไรนะครับทุกคน จานครับเล่นมาจองสองให้ดูหน่อยเกมกำลังบั๊กผมแตกหลายรอบมากโอเคก็มาดูกันว่าแตกหลายรอบมากอันนี้ผมจะแตกหรือเปล่านะครับสำหรับช่วงเวลาที่ผมเล่นตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงเย็นนะห้าโมงครึ่งนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนเลยว่าคนละช่วงเวลากับที่คนดูแนะนำและก็บอกมานะครับเพราะว่าคนดูบอกมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะโอเคมาดูกันเลยนะครับทุกคนว่ามาจองเวค่ายเอ้ยภาคสองนะครับทุกคนอยู่ในค่าย พี จี เป็นยังไงนะครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลย เอา ก็มาในทุนห้าร้อยนะครับทุกคนมาดูกันว่าห้าร้อยจะเท่าไหร่นะครับหรือจะไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับทุกคนระเบ็ดห้าไปก่อนแล้วกันเนาะ บางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละจังหวะของเว็บนะบางคนไม่อ่าสำหรับคนดูที่บอกมานี่คุณสรยุทธ์นะครับก็ผมไม่แน่ใจเลยว่าเล่นเว็บเดียวกันหรือเปล่าแต่ถ้าคนละเว็บบางทีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์บอกได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเวลานี้ช่วงนี้ค่ายนี้กำลังมาดีก็ก็เป็นเปอร์เซ็นต์บอกได้ครับทุกคนแต่ถามถามว่าให้แตกมันเหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะครับ โอ้โหสวย มีต่อหรือเปล่าอุ้ยโอ้ยมาเฮ้ยไหลดีจริงหรือเปล่าเนี่ยเอามาต่อนะสวยดิ โอ้โหมีต่อปะเนี่ย โอ้โหไม่มี รางวัลก้อนโตไปก่อนเลยครับทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เออยังแจ๋วอะแบบนี้ นี่เบ็ดห้าไปก่อนนะครับ ทุนห้าร้อยพอทุกคนลองมาเล่นตามคนดูบอกมาเฉยๆนะ โอ้โห นี่ถ้าสามจุดมานะช่องแรกนะเมื่อกี้ ได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้เปิดเทอร์โบแล้วนะครับทุกคน เกมนี้บางทีก็ชอบเทอร์โบบางทีก็ไม่ชอบเทอร์โบนะ <laughs> ต้องลองเปิดแล้วก็ลองดูว่า เทอร์โบกับไม่เทอร์โบอันไหนเข้าดีกว่ากันนะครับมันแล้วแต่จังหวะด้วย โอเคได้ตัววายมาหนึ่ง โอเคมีต่อไหมมีต่อเปล่าไม่มีต่อ โอเคมีต่อครับ โอ้สวย อือหือช่องแรกไม่มี โอ้โหขาดตัวเดียวครับทุกคนได้เข้าฟรีเกมนะ ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย เปิดโทโบ โอ้โห เอาเหมือนจะค้างยังไงก็ไม่รู้นะครับ กลับมาเท่าทุนแล้วครับทุกคน ตอนนี้ลงจากทุนแล้วนะ ตอนแรกได้กำไรอยู่ร้อยสองร้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะทุกคน ยังไม่ อย่าเพิ่งนับว่าเสีย ยังไม่หมดนะครับทุน <laughs> ปิดบ้างนะกัน เหลือสามร้อยแล้วไวมาก โอ้โห พอปิดเข้าเฉย โอ้โห ดอกเดียวเจ็ดสิบสองนะ คูณหนึ่งด้วย นี่ถ้าคูณห้าก็เอาเรื่องอยู่นะหลายร้อยนะครับ ดอกเมื่อกี้ แสดงว่าน่าจะทอบ น่า เอ้ย มันน่าจะทอบ น่าจะชอบหมุนช้ามากกว่า หมุนปกติมากกว่าหรือเปล่าครับทุกคน เพราะว่าดูดูแล้วนะ โอ้โห แต่ก็ โอ้โห ว้าวหลายดอกนะครับ โอเค ได้ตัว วาย มีต่อหรือเปล่าเอ่ย มีต่อเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ไม่มีต่อครับ สามห้าหก โอเค ตัว วาย เออ สวย มีต่อหรือเปล่าเล่า ไม่มี เอ้ามีครับ แล้วก็ยังไงคูณห้าแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีต่อเฉย โห เก้าสิบเอ็ด เอง โอเค ยังไม่หนีไปจากทุนสักเท่าไหร่นะครับทุกคน แบบนี้เขาเรียกว่าไหลดีไหมอ่ะ <laughs> ผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยเกมมาจองเวนะครับ ก็บางเกมผมไม่ชอบผมก็เลยไม่เล่นนะ แต่ถ้าว่ามีคนดูขอมาผมจัดได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ติดขัดแน่นอนนะ จัดเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นแม่งเหลือสามร้อยแล้วนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่อย่างสำหรับผมตอนนี้ก็ยังไม่ไหลดีมากเท่าไหร่นะ ก็คนดูบอกว่าแตกหลายรอบมากนี่แสดงว่ามันได้ถอนไปหลายหลายบาทแน่ๆเลยนะครับ <laughs> สำหรับคุณสรยุทธ์นะ ผมลองมาเล่นตามคุณดูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังนับไม่ได้ว่าเสียหรือได้นะครับทุกคน เพราะทุนยังมีอยู่สามร้อยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ยังอยู่ในเบ็ดสิบอยู่นะครับ ทุกคนก็ไปจัดสลับโทโบบ้าง ออโต้บ้างนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ที่เงียบไปนี่ไม่ได้อะไรนะครับทุกคน มอง มองดูแล้ว โอ้โห ลงอย่างเดียวเลยอะทุกคน มีต่อหรือเปล่าเราไม่มี โอ้โห วัดไปเลยไหมทุกคน จัดออโต้ไปอีกสิบก่อน เบ็ดสิบนะครับทุกคน ตอนนี้ลดลงมาอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ดอกนี้มีต่อครับทุกคน จัดไปครับ คูณสองพัน คูณยังไง คูณสามไม่ผ่านนะ โอ้โห เวลาหน้าลายเข้านี่ก็อย่างที่คนดูบอกมาเลยนะ แอดเหมือน ภาคคลิป เอ้ย ภาคเรือเลยนะครับ <laughs> แข่งเรือ เอ้ย มาหรือเปล่า โห ไม่มาว่ะ เกือบไปแล้วนะครับทุกคน โอเค เหลืออีกสามหมุนนะครับ หนึ่งรอบ เออ สวย ยังไง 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 มาหรือเปล่า เอาช่องที่สี่ โอ้โห ช่องสุดท้ายครับทุกคน ไม่มานะ โอเค จัดไปอีกสิบครับ สามรอบสุดท้ายโหลงมาอีกแล้วเหลือร้อยกว่าแล้วนะครับทุกคน เออมา มีต่อหรือเปล่าไม่มีต่อ โอ้โหร้อยห้าสิบหกอะไรครับเนี่ย ร้อยสามหกแล้วร้อยยี่สิบหก แล้วก็ร้อยสิบหกครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสุดท้ายครับ โอ้โห อย่างนี้ต้อง อะไรครับเนี่ย เออ มา มีต่อหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีต่อ หนึ่งร้อยสุดท้ายนี้จัดออโต้ไป เบ็ดสิบ สิบรอบพอดีนะครับ ร้อยหนึ่ง แปดสิบ โอเค ไปต่อครับ หกสิบสุดท้ายแล้วทุกคน ห้าสิบ โอ้โห น่าจะไม่รอดนะครับ ดูดูแล้วทุกคน เอามาวะ มีต่อหรือเปล่า โอเค มีต่อ คูณสามครับ ไม่ได้อะไรครับทุกคน ได้มาอีกแค่สิบนะ อุ้ยสวย ดอกนี้ สี่สิบแปด เอ้า scatter เข้าเฉย free game ลงครับทุกคน เหลือเท่าไหร่แล้วนะ เหลือเมื่อกี้เหลือไม่กี่สิบแล้วนะทุกคน เออ แม่งมาตอนจบอีกแล้วนะครับสำหรับผมนะ ดวงชอบมาตอนจบนี่อย่างกับพระเอกเลยนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย มีต่อด้วยครับ เอาแล้วไง เออ เอา คูณสิบพัน ไม่มี โอ้โห หน้าลายไม่ได้อีก สงสัยจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแบบนี้ มันต้องมีหน้าลายนะทุกคนเนี่ย ไม่มีเลย โอ้โห ไม่เข้า อะไรครับเนี่ย โอ้โห อ่ะ รอบนี้ยังไงมีต่อเปล่า มา มีต่อนะครับผม แล้วก็ไม่มีต่อแล้วนะ ก็ได้กระจิบกระจ้อยมากๆเลยนะครับ ได้ทีละนิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> เหมือนแบบตอดๆนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ผมเหลือไม่กี่สิบแล้วนะ สามสิบสี่สิบบาทสุดท้ายนะครับ ก็เข้า scatter มาได้นะทุกคน เอาเป็นว่าเงินรางวัลรวมมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้เป็นสองร้อยกว่าแล้วทุกคนมา ต่อชีวิตอีกหน่อยแล้วกัน อาจจะนานหน่อยนะครับ คลิปนี้เพราะว่าผมเองก็ตามที่เห็นเลยนะ ก็เล่นสู้กันสุดๆเลยนะครับ คนดูแนะนำมาก็ต้องเล่นให้สุดเลย อ่ะ จัดไป bet ยี่สิบแล้วกัน จัดไป auto สิบ สองร้อยพอดีนะครับ ถ้าไม่เข้าหน้าลายเลย เออ ถ้ามันจะให้เราหมดมันต้องหมดไปแล้วทุกคนต้องมาอีกดี bet ยี่สิบตัวบเขาให้ไม่มาวะโหอะไรวะ <laughs> เออสวย เก้าสิบหกครับดอกนี้แพงนะ เอามีต่อครับ แล้วก็ได้ตัววายด้วยทุกคนหมีต่อดิสามร้อยหกสิบแม่เจ้ามาแล้วรางวัลก้อนโต สี่ร้อยหกสิบสองนะครับ มาแล้วพี่จ๋ารางวัลก้อนโตที่เราอยากได้ <laughs> ติดตลกเนี่ยแอดเล่นแล้วอย่าเครียดนะทุกคนมันไม่ต้องเครียดครับ <laughs> ได้ก็คือได้เสียคือเสียเสียก็เสียห้าร้อยนะครับ ตอนนี้คือกำไรเอ้ยกำไรไม่มีแต่ทุนเราก็คืนมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ เออก็มาดิครับ โคตรจะเก่งอะบอกเลย จริงๆไม่รู้ว่ามันจะเข้าเอ้ามาดิดอกนี้สองร้อยสี่สิบ เฮ้ยเฮ้ย สกัด free game ขาดตัวเดียวอีกแล้ว มีมาหรือเปล่ามีมาหรือเปล่าโอ้โหนิดเดียวเอง ไม่มีหน้าลายนี้นะถ้ามีก็คือว่าได้นะครับทุกคนโอ้โหเสียดาย ไปต่อดีรออะไร ตอนนี้ก็ได้กำไรมา สองร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ยังไม่ได้นับว่าเป็นกำไรต้องดูตอนเลิกอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็คือหมายถึงว่าเกินทุนขึ้นมาแล้วนะตอนนี้จากที่จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกสามสิบ สี่สิบเอ่ออีกสี่สิบบาทได้นะเมื่อกี้โอ้โหโอเคเจ็ดร้อยแล้วเอาไงไปต่อดีนะแบบนี้กำลังมันเลยครับทุกคน โอเคสวย สวยครับโอ้โหอย่างนี้มีต่อแน่นอนนะครับวายช่องสองกับสาม ร้อยสิบห้าตอนนี้เข้าคูณห้าเป็นที่เรียบร้อยหกร้อย เออสองร้อยห้าสิบห้ามีต่อหรือเปล่า จัดมันให้ยับยับครับทุกคนจัดไป super mega ไปที่ หนึ่งพันหกสิบ นะครับมาดิตอนนี้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วอะดิน้องๆ <laughs> ก็มาดิครับน้องๆ เอามีต่ออีก เอามียังไงไม่มีนะครับทุกคนตอนนี้เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าพอดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับก็ถือว่าไหลแล้วก็มาดีอยู่นะครับปกติแล้วมันเกลือกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ขอบคุณคนที่คนดูนะครับแนะนำผมมานะคุณสรยุทธ์นะครับบอกว่าเล่นแตกดีอันนี้ผมก็แตกพอประมาณนะครับไม่ถึงกับดีมากเนาะแต่ก็ยังได้กำไรไปที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุนมาห้าร้อยนะทุกคนรวมทุนก็ถอน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับตอนนี้มีกลุ่มไลน์เพิ่มขึ้นมาแล้วครับสำหรับสองช่องของแอดนะครับช่องเศรษฐีดูไบและก็ Tomorrow นี้นะครับก็ฝากเข้ากลุ่มไลน์ไว้ด้วยเดี๋ยวจะมีลิงก์ข้างใต้คลิปนะครับแล้วก็มีทางแฟนเพจ Facebook อยู่แล้วนะครับผมได้โพสต์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวไว้ไม่พลาดข่าวสารแจกกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับทุกคน โอเคไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันครับบายครับผม